การบินวนของเที่ยวบิน ทักษิณกลายเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยทำไมเครื่องบินถึงต้องบินวนอยู่กลางทะเลอินเดีย อดีตนายกสมาคมนักบินได้ออกมาไขข้อข้องใจนี้ โดยคาดว่าอาจจะเป็นเพราะต้องรอการอนุมัติในการเปลี่ยนแผนการบินอย่างกระทันหัน เนื่องจากไม่สามารถลงจอดที่สนามบินเซเลตาในสิงคโปร์ได้ทันตามเวลาทำการ ในวันที่ 5 กันยายน 2568 นายสนองมิ่งเจริญอดีตนายกสมาคมนักบินได้ชี้แจงเกี่ยวกับขั้นตอนการขออนุญาตขึ้นบินของเครื่องบินส่วนบุคคล Private Jet ว่าหากผู้โดยสารไม่มีข้อจำกัดในการเดินทางออกนอกประเทศ สามารถยื่นขอแผนการบินระหว่างประเทศได้ภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น สำหรับเที่ยวบิน T7 GTS ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยสารเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมามีจุดหมายปลายทางที่สนามบินเซเลตาแต่ยังไม่ทราบว่ามีการระบุสนามบินสำรองไว้ที่ใด ซึ่งตามปกติแล้วจะต้องมีการกำหนดสนามบินสำรองในกรณีที่ไม่สามารถลงจอดที่จุดหมายแรกได้ จากข้อมูลที่ทราบเครื่องบินได้ขึ้นบินจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปยังสิงคโปร์ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเศษ และจากข่าวที่รายงานเครื่องบินได้ขึ้นบินในเวลา 19:17 น.ซึ่งอาจจะใกล้เคียงกับเวลาปิดทำการของสนามบินเซเลตาในเวลา 22 นาฬิกาหากเกิดสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย การเปลี่ยนเส้นทางการบินไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการบินที่มีความรัดกุมนายสนองกล่าวว่าในกรณีที่เครื่องบินต้องบินออกนอกเส้นทางไปทางทะเลอันดามันและบินวนอยู่2รอบอาจจะเป็นการขออนุญาตเปลี่ยนแผนการบินอย่างกระทันหัน โดยเที่ยวบินนี้เป็นเครื่องบินส่วนบุคคลที่มีฝ่ายดูแลลูกค้าภาคพื้นดินซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารจากเครื่องบินผ่านสัญญาณดาวเทียมได้โดยตรงเพื่อรอการอนุมัติในการบินผ่านน่านฟ้าของประเทศที่ต้องการไปยังจุดหมายปลายทางใหม่ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เครื่องบินต้องบินวนใกล้เคียงน่านฟ้าไทยคือการอยู่ในน่านฟ้าที่ได้รับอนุญาตหากแผนการเดินทางใหม่ยังไม่ได้รับการอนุมัติเครื่องบินก็ไม่สามารถบินผ่านน่านฟ้าของประเทศอื่นได้ ในส่วนของการเติมน้ำมันจำนวนมากนั้นอดีตนายกสมาคมนักบินได้ชี้แจงว่าไม่มีข้อกำหนดหรือกฎข้อห้ามใดๆแต่ต้องคำนึงถึงน้ำหนักของน้ำมันที่จะลงจอดที่สนามบินหากน้ำหนักมากเกินไปอาจส่งผลต่อความปลอดภัยในการลงจอด สำหรับเครื่องบิน Private Jet ลำนี้เป็นเครื่องบินจากสัญชาติต่างประเทศในทวีปยุโรปและการเติมน้ำมันสำรองในปริมาณมากนั้นเป็นดุลยพินิจของนักบินเองนอกจากนี้ในประเทศไทยยังมีข้อยกเว้นเกี่ยวกับภาษีน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินที่บินระหว่างประเทศอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถระบุได้ว่ามีเจตนาในการเปลี่ยนแผนการบินล่วงหน้าหรือไม่ ในท้ายที่สุดคำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าเหตุผลที่เที่ยวบินทักษิณต้องบินวนกลางทะเลอินเดียนี้มีความน่าสนใจหรือไม่หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผนการบินในกรณีเช่นนี้แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย